โอเคเอาหลังจากนี้เรามาสอบถามปัญหาของคันนี้กันดูคันนี้ระยะเวลาใช้งานมา2ปีแล้วพบปัญหาอะไรมั่งดีกว่าเราต้องถามคุณเอกว่า ปัญหาที่เจอกับคันนี้มันมีอะไรมั่ง
ครับปัญหา นะครับอย่างแรกเลยของผมเนี่ยก็คือ เรื่องกับระบบแผ่นชาร์จครับ แผ่นชาร์จผมมีการเคลมไปประมาณ2ครั้ง นะครับในการครั้งแรกก็คือ จากการตรวจเช็คแล้วมีอาการสตาร์ทไม่ติดครับเหมือนแบตหมด นะครับ เราก็นำเข้าไปเช็คที่ศูนย์แจ้งมาว่าแผ่นชาร์จของเราไหม้ นะครับ
อืม
สาเหตุเบื้องต้นเขาแจ้งผมว่าเกิดจากเราขับไปลุยน้ำแล้วทำให้ เศษดินนะครับเศษดินมันเข้าไปติดอยู่ตรงปลั๊กทำให้ปลั๊กไฟ มันไหม้ นะครับรอบแรกผมก็ทำการเคลมไม่ได้ครับผม แล้วก็ มาไม่กี่เดือนนี่ครับผมก็เคลมเข้าไปใหม่อีก
ระยะเวลาปัญหารอบแรกกับรอบที่2นี่ต่างกันนานไหมฮะ
ประมาณ 6-7 เดือนมั้งครับ
อ๋อ
จากที่เปลี่ยนรอบแรกเสร็จประมาณ 6-7 เดือนก็ใช้งานปกติ
ก็มีปัญหาอีกที
แล้วก็มีปัญหาอีก ก็เราก็ส่งเข้าไปเคลมเหมือนเดิมอีก นะเพราะว่ารถเรายังอยู่ในประกัน3 ปี 30,000 โล
อ๋อ30,000 โล
ครับผมจะไปเช็คอีกแล้วทีนี้ผมทำการเช็ครอบที่2ทางศูนย์แจ้งว่า ของเรามีการตัดต่อไฟเลี้ยวไฟท้ายมานะทำให้มันประกันตรงเนี้ย มันขาดนะครับผมขอแจ้งเพื่อนๆเลยแล้วกันที่มีปัญหา แผ่นชาร์จตัวนี้นะครับ ใครที่ตัดเปลี่ยนไฟท้ายหรือว่าไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยครับ ไม่สามารถเคลมได้นะครับเพราะว่าทางไทยแลนด์นะครับเขาแจ้งมาว่าเรามีการตัดต่อ ไฟเลี้ยวไฟท้ายมา เขาจะไม่รับผิดชอบ นะครับผมในค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับผมน่าจะโดนไปประมาณ 2,400 เอ้ย 2,800 ครับผมรวมค่าแรง ค่าช่างด้วย นะครับ ค่าของด้วย นะครับผม
แล้วนี่เขาทำอะไรให้มั่งอ่ะ
ตอนนี้นะครับมีการ เขามีการย้ายตัวปลั๊กครับ ตัวปลั๊กไฟ
อ๋อ
นะครับซึ่งตัวปลั๊กเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับแต่เขามีการย้ายขึ้นมาไว้ตัวข้างบน
อ๋อ
น่าจะเป็นการกันน้ำหรือว่าในเข้าแต่
เพื่อนๆอาจจะไม่รู้มาดูหน่อยดิตัวที่มันเป็นปัญหาคือตัวไหนนะมันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างล่างนี่ใช่ปะ
อยู่ข้างล่างเลยครับ นี่ ตัวนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่าแผ่นชาร์จ
อ่าอ๋อ
การทำงานของแผ่นชาร์จก็คือตัวนี้จะเป็นการแปลงไฟครับ
อ๋อไอตัวที่เป็นหยักๆนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าขับลุยน้ำแต่เขาเอาไปไว้ล่างรถ
ใช่อันนี้ผมไม่ได้
เอาไปข้างล่าง
ทางวิศวะนะครับวิศวกรรมเขาว่าเขาออกแบบมายังไง นะครับก็
แต่สำหรับตัวไทอัมเขาก็ไว้ด้านหน้าไว้ด้านล่างกันนะใช่ปะ
ใช่ครับส่วนมากเขาจะย้ายกันครับ
อืม
ก็เจอหลายคนนะครับในกลุ่มที่มีปัญหาดังนี้นะครับก็ ใครที่ ตัดต่อไฟเลี้ยวก็เตรียมใจไว้เลยเนาะ ครับผม ว่าปัญหานี้ถ้ามีปัญหาเขาจะไม่นี่ให้ นะครับ ลองไปเช็คที่ศูนย์ได้ก่อนครับเผื่อศูนย์บางศูนย์ไม่เหมือนกัน
อันนี้ของเราศูนย์ที่ไหนเนี่ย
นะครับผม ศูนย์พัทยาครับ
<laughs>
ศูนย์พัทยาเนาะ
บริการดี
นานนานนิดนึง
บริการดี
นานถ้าจะนานครับผมในการเคลมครั้งนี้ก็ระยะเวลาอยู่ที่1 เดือนครับ
โอ้โห
1 เดือน1 เดือนเราต้องตามทุกวันนะ
เขาไม่ตามจะเราใช่ไหม
ใช่ครับผมลองตามเขาทุกวันเลย นะครับ ประมาณนี้ครับปัญหาขับดีครับขับดีคันนี้
โอเค ครับดี ยกเว้นในปัญหาไอ้
ใช่ของผมมีปัญหาน่าจะมีปัญหาแผ่นชาร์จที่เดียวครับที่มีปัญหา
แผ่นชาร์จตัวนี้เนาะ
ตอนนี้หลังๆก็เริ่มมีพี่ในกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่มเยอะนะครับ ที่มีปัญหาดังนี้ ก็ลองตรวจเช็คดูครับ
โอเค
ปัญหาแก้ไขประมาณตรงนี้
ปัญหา ก็มีแค่อย่างเดียวที่เราเจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน แล้วก็ไม่มีตังค์ผ่อนด้วยตอนนี้
<laughs> โอเค
นะครับ
เดี๋ยวไงเราอินเสิร์ตให้ดูนะ ยังไงก็ฝากปิดคลิปไปเลยแล้วกันอ่ะ
ครับ เดี๋ยวก็ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ อยู่ศรีราชาครับผม ผมอยู่กลุ่มฮันเตอร์โรดนะครับผม
Hunter Road นะฮะ Hunter Road ไหนนะ
ครับก็จะมี
นี้นะ
ใกล้ๆกลุ่มเจอกันทักทายได้ครับผม
โอเค
ฮันเตอร์โรดใครสนใจนี่ก็แวะเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม ขี่รถเล่นด้วยกันเนาะกลุ่มนี้ไม่ได้ แยกซีซี
ไม่ดึงหน้า
ไม่ดึงหน้าด้วยใจดีครับ
<laughs> โอเค ไงก็ฝากติดตามทริปสั้นๆของพวกเราด้วยนะ หากมีคลิปอื่น ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะแยกเสียงท่อไปให้ดู
โอเค
เนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆว่าคนเยอะมาก
<laughs>